สรุปข่าวรอบวันประจำวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนิน ไปทรงปล่อยพันธุ์ปลา เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ วันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ท่าวาสุกรี เขตดุสิต และในวันเดียวกันที่กองบัญชาการกองทัพบก พลเอกเจริญชัยหินเทาผู้บัญชาการทหารบกเป็นประธานในพิธี ถวายราชสดุดีและถวายพระพรชัยมงคล รวมทั้งได้จัดกิจกรรมเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยผู้บัญชาการทหารบก พร้อมผู้บังคับบัญชาชั้นสูงของกองทัพบกได้นำผู้บังคับบัญชาหน่วยขึ้นตรงในพื้นที่กองบัญชาการกองทัพบก กำลังพลและศิษย์เก่าโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้า เข้าร่วมกิจกรรมเพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ นายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเปิดเผยว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีรับทราบมติของที่ประชุมคณะกรรมการค่าจ้างชุดที่ ยี่สิบสอง เห็นชอบการกำหนดอัตราค่าจ้างขั้นต่ำหรือค่าแรงขั้นต่ำในภาคอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ประเภทกิจการโรงแรมนำร่องในพื้นที่ สิบ จังหวัดท่องเที่ยว ในอัตราวันละ สี่ร้อย บาท ตามที่กระทรวงแรงงานเสนอ โดยจะประกาศให้มีผลบังคับใช้ได้ทันในวันที่ สิบสาม เมษายนนี้ เพื่อถือเป็นของขวัญวันสงกรานต์ สำหรับ สิบ จังหวัดที่มีการนำร่องปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำในภาคอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวประเภทกิจการโรงแรมสำหรับนายจ้างและลูกจ้างที่ทำงานในสถานประกอบการประเภทโรงแรมระดับสี่ดาวขึ้นไปที่มีลูกจ้างตั้งแต่ ห้าสิบ คนขึ้นไป ประกอบด้วยกรุงเทพมหานครเฉพาะเขตปทุมวันและเขตวัฒนา จังหวัดกระบี่เฉพาะเขตองค์การบริหารส่วนตำบลอ่าวนาง จังหวัดชลบุรีเฉพาะเขตเมืองพัทยา จังหวัดเชียงใหม่เฉพาะเขตเทศบาลนครเชียงใหม่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เฉพาะเขตเทศบาลหัวหิน จังหวัดพังงา เฉพาะเขตเทศบาลตำบลคึกคัก จังหวัดภูเก็ต ทั้งจังหวัด จังหวัดระยอง เฉพาะเขตตำบลบ้านเพ จังหวัดสงขลา เฉพาะเขตเทศบาลนครหาดใหญ่ จังหวัดสุราษฎร์ธานี เฉพาะเขตอำเภอเกาะสมุย สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าเกาหลีเหนือยิงขีปนาวุธไปตกนอกชายฝั่งทางตะวันออกในเช้าวันนี้โดยกองทัพเกาหลีใต้ระบุว่าได้ตรวจพบการยิงขีปนาวุธเมื่อเวลา หกนาฬิกาห้าสิบสามนาทีเช้าวันนี้ตามเวลาท้องถิ่น โดยเป็นการยิงมาจากพื้นที่ในกรุงเปียงยาง คาดว่าเป็นขีปนาวุธพิสัยกลาง แต่ไม่ได้ระบุชนิด โดยขีปนาวุธดังกล่าวโคจรเป็นระยะทางราว หกร้อย กิโลเมตร ก่อนตกลงสู่ทะเล ขณะที่กระทรวงกลาโหมญี่ปุ่นได้มีการประเมินว่าขีปนาวุธโคจรในระดับความสูง หนึ่งร้อย กิโลเมตร และไปตกนอกเขตเศรษฐกิจของญี่ปุ่น ทั้งนี้เกาหลีเหนือได้พัฒนาความสัมพันธ์ทางด้านการทหารกับรัสเซียอย่างใกล้ชิด และกำลังเดินหน้าทดสอบขีปนาวุธอย่างต่อเนื่อง